สวัสดีครับ ผมชื่อนาย watcharakorn phojomkum แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปวส.1 วันนี้จะมาทดลองการต่อวงจรเปิดปิดไฟด้วย LDR โดยใช้วงจรเปรียบเทียบแรงดันและสมิธทริกเกอร์จากออปแอมป์เบอร์ 741 ครับผม
จิ้ม จิ้ม หนึ่งที่สองแล้ว
นี่คือวงจรที่เราวาดไว้นะผมออกแบบไว้ อุปกรณ์ของเรามีดังนี้นะผมมีออปแอมป์2ตัวนะครับผม เบอร์ 741 นะครับผม
เอาปุ๊บ
มี LDR 1 ตัว
มันเข้า ลืมว่า
LED 2 ตัวนะครับ
ผมบอกว่าปึ๊บ
แล้วก็มี
ก็พอนี้เสร็จ
ทรานซิสเตอร์
ปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บว่า
1 ตัวนะครับผม
ไล่ สองช่องนะครับ
มีตัวต้านทาน
เรา
เบอร์
ก็เอาหนึ่งช่องอินพุต
510 K โอห์ม 4 ตัวนะครับ 30 K โอห์มใช้เป็น 15 K โอห์มขนานกัน
กระแสสัญญาณอินพุตเป็น
2 ตัวนะครับ
สอง ช่อง
35 K โอห์มใช้เป็น 33 K โอห์ม
ผ่านเป็นโวลต์เลยได้ไหม
ขนานกับ 2 K โอห์มนะครับ
ผ่านเป็นโวลต์เลย
10 K โอห์ม2 ตัวนะครับ
ผ่านหนึ่งช่อง
ต่อไปเป็นการต่อวงจรนะครับผม
เฮ้ยไปปิดไอ้นี่ลงหรือเปล่านี่
ต่อ
เปิดแล้วหนึ่งช่อง
L
นี่
D
ไหนเนี่ยเปิดดู
R ก่อนเลยนะครับ
เข้าหนึ่งออก
สายสีฟ้าเป็นบวกนะครับผม
ไหนเลขที่กำหนด
สีน้ำตาลนี่ใส่ที่ขา 2นะครับ
10 เป็น 4 นี่วงจร
หนึ่งหนึ่ง
ไม่ครับต้องออก4ใช่ไหม โอ้ แต่ให้ขาดทุนดิ อันนี้มัน
สองสอง
1 2 2นี่ต้อง1
หนึ่ง
ครับ
มันได้เลข1
R1 นะครับผม 510K
นี่เห็นไหม
โอห์มนะครับ
นี่ เห็นไหมนี่มันต้องเป็น 1ใช่ไหม
ต่อเข้าที่ ไฟบวกเลยนะครับผม
ตรงสิใช่
ขาดทุนพอดี
มัน
รอต่อเข้ากับ
ความเที่ยงมันมีอยู่
ก็บอกไงทฤษฎีกับปฏิบัติต่างกันแน่นอน
แต่ ทฤษฎีต้องปฏิบัติต้องห่างกันใช่ไหม
มาจะเอียงอ่ะกล้องมาจะเอียง
นะครับผม R1 นะครับผม เดี๋ยวห้อยไว้ต่อเข้ากับวอลลุ่มนะครับผม
เออปุ๊บปุ๊บ ไม่ต้องเปิดไว้ก่อนเหรอ มึงต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยมึงอธิบายร้อน
R2 นะครับผม
เออมึงต้องเปิดไว้ก่อน
510K โอห์มนะครับ ต่อลงกาวนะครับ
อุปกรณ์ต้องเต็ม
เนี่ยผมเสียบไว้ก่อนเลยนะ
แต่รอให้นี้หน่อยให้นี้หน่อย
แล้วเรามาต่อวอลลุ่มเข้าเลยนะครับ
4 โวลต์ช่องละโวลต์
สีดำนี่ต่อเข้าที่ขา3นะครับ สีส้มต่อเข้าที่ นี่นะครับผม สีเงิน
ช่องละ1โวลต์2ช่อง 2 โวลต์3
เข้าที่ตัวต้านทานเลยนะครับ
พรุ่งนี้ของดีมาดีเลยว่า
นี่ R5 นะครับผม
เรา
R5 10K โอห์มนะครับ ต่อมาที่ขา2เลยนะครับ
แนว
ลงตาม
ไม่น่าเสียปลาแล้วอยู่ อะไร ไม่ จัดไว้
ครับผมแล้วเราก็ ต่อไฟเลี้ยงของออปแอมเลยนะครับ ขา4นะครับผม ลง ลบนะครับ
เออมันต้องกลับด้วยถูกกระโปงอ่ะ ไอ้สัตว์ปากกา
ทำแล้วเหรอ
7นะครับผม
หน้ามึงไม่ทำหรอก
เป็นไฟบวกนะครับเป็นไฟเลี้ยง ครับ
เออ
แล้วก็ต่อ R3 นะครับผม 10K นะครับ
กราบ
ออกมาที่ขา6นะครับ
เออ
ตรงมาที่ขา2นะครับ
เนี่ยมันเขียนว่ากรรมอ่านไม่เขียนกูเริ่มเรียนเดียว ทำเราไม่เรียนอ่านเดียว
แล้วก็
แล้วต้องมาอ่านใหม่อ่ะเพราะรู้สึกมัน
ต่อ LED นะครับผม
ฮะ
ขอไปนะครับผมต่อ ต้นทาน 510K ก่อน เนี่ย
ครับเดี๋ยวเรามาดูค่าทฤษฎีนะครับ นี่ครับ VO ส่วน VE เท่ากับ1บวก30โอห์มนะครับส่วน10โอห์มนะครับ VO ส่วน VE เท่ากับ4โวลต์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูค่าตัวอย่างว่ามันจะตรงกับค่าทฤษฎีที่คำนวณหรือเปล่า
ต่อไฟ เลี้ยงนะครับผม 7นะครับผม ขาที่7
เท่าไหร่นะ
เข้าบวก
VE output 4โวลต์ใช่ไหม1โวลต์
ขา4นะครับ
นะครับ
หนึ่งต่อสามต่อ
ลงลบ
4โวลต์
ก็สี่น่ารักเลย
นะครับ output แล้วนะครับแล้ว input
แล้วก็
4โวลต์นะครับ
ทรานซิสเตอร์นะครับ
เราคำนวณมาเลยครับ
อย่าง ที่ ไม่คิดนี่ยังว่ามันอยู่ในจริง ไม่น่าเชื่อว่าผมจะ
ครับผม
ทำให้มัน
ขาที่6นะครับผม
คุ้มค่าแรงพ่อแม่จ้างมาหน่อย
ต่อเข้าที่ขาเบสนะครับนี่นะครับผม
ทำนิดเดียว
นี่ครับผมเบสเราเป็นขาที่1นะครับ C เป็น2 E เป็น3นะครับ
ไม่เจตนาเครื่อง
อีเรียน
ไม่เจตนาเครื่องนี้
อะไร
เอามือขึ้นคือว่าสิ่งเป็นแล้วให้
E นะครับผม ขาที่3นะครับ ลงกาวครับ
การกลับบ้านกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ต่อไปนะครับผม
ไปยัง เดี๋ยวบ้านกลับบ้านปะ
35K โอห์มนะครับ
ก็อยู่นี่หมดแล้ว
เดี๋ยวบอกลงชื่อให้ลงยังนี่
ครับ
จากอื่น
ไอ้
ต่อออกมาจากที่ขา6นะครับ
โอยุทธไหน งานอยู่ไหน
ผมลงใต้คลิปแล้ว
ลงแล้วนะ
ก็ เก็บสายไหม
เก็บความเรียบร้อยเครื่องมือด้วยโอ้ปะเนี่ยมึงฝึกแต่เรื่อง
โอ้ย ลองเลย
ไม่มาตรฐานไว้เมื่อ
ขนานกับ 2K นะครับ
เก็บมานี่เลย
ฝึก
อนุกรมกับ 2K นะครับผม
ทำสิ เฮ้ยไอ้ยุทธงานมึงมีกี่อันเนี่ย
ไอของปีที่แล้วเองอาจารย์
ไม่ใช่ปีนี้เทอมนี้ดิ
ก็ปีนี้อันนี้มันอยู่ของไอ้ล่าสุดเลยอาจารย์
นี่นะครับผม
ผมใช้ช่องเดียวกันเลย
ก็นั่นสิมันมีงานกี่อันนี่กูเห็นมีอันเดียวนี่
ต่อ สายไปเชื่อมกับขาที่ 3นะครับ
อีกอันนึงผมกำลังจะส่งอยู่นี่ครับกำลังส่งใจเย็นๆอาจารย์
ของออปแอมตัวที่ 2
ผมกำลังส่งกำลังลงอีกอันหนึ่ง
งาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
30K โอห์มนะครับผม
โอ้ไม่ได้เรื่องเลย บอกให้เอา
ครับ
อุปกรณ์วางไว้ในวงจร
ครับผม
ก็ต้องยกมาจากวงจร
ต่อตัวต้านทานเข้าที่ขา C นะครับ ขากลาง
มันไม่ใช่กองกันไว้แล้วเลยไม่รู้ว่าตัวนี้มันอยู่ไหนตัวนี้มันอยู่ไหน
ขาที่ 2
ให้มันได้ประมาณ 5 นาทีขึ้นไปนะวงจร
แล้วก็ต่อ LED นะครับผม
ครับ
2 นาที 1 นาทีนี่ไม่ต้องส่งมา มันเร็วเกินไปสั้นเกินไป
ครับผมนี่ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ
แค่แนะนำชื่อก็น่าจะได้1 นาทีแล้ว
ต่อไปจะเป็นทดลอง L
ผิดทำไง
นี่ครับผม
พวก
นี่คือต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปเป็นการทดลอง
เรียนแล้วมัน
LDR นะครับผม สายดำเป็นลบ ขาวนี่เป็นบวกนะครับผม นะครับ
ชี้ไปที่วงจรเอาวงจรกระดาษมาวางทับซิ ไปวางใกล้ๆเนี่ยสีดำคือเส้นนี้ครับนี่มันคือบวกคือลบ
นี่ครับผม ต่อไปเป็นการต่อชุดไฟ 220 โวลต์นะครับผม ด้วยรีเลย์นะครับ สายเหลืองเป็นกาวนะครับผม นี่นะครับ ต่อเข้ากาวเลยนะครับผม อินต่อเข้าที่ ขา C ด้วยนะครับผม ของ ทรานซิสเตอร์นะครับผมเป็นขากลาง VCC เข้าบวกเลยนะครับผม ครับผม ต่อไปนะครับผม เปิด scope นะครับ เนี่ยผม ถ้าเรา ปิด LDR ไว้นะครับผมไฟจะดับนะครับผม อยู่ในความมืดนะครับผม ถ้าเปิด ชุดหลอดไฟจะติดนะครับผม นี่นะครับ ปิดจะ ดับนะครับผม มีแสง แล้วก็จะมีแสงนะครับ ครับผม ครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณอาจารย์วิสาที่สอนและให้ความรู้นะครับผมและขอบคุณนายโมทรพรัตน์ที่อัดคลิปให้นะครับผม ครับ